พิธีเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวันสาธารณรัฐจีน สิบ ตุลาคมใกล้เข้ามาแล้วคณะกรรมการจัดงานพิธีเฉลิมฉลองวันชาติจัดงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ประกาศรายละเอียดการแสดงในงานพิธีเฉลิมฉลองวันชาติ โดยมีการแสดงที่เป็นไฮไลท์ของงาน ในช่วงเช้าจัดขึ้นที่บริเวณหน้าทำเนียบประธานาธิบดีได้แก่ การแสดงนำร้องเพลงชาติ ประสานเสียงโดยตัวแทนจากคณะเจ้าหน้าที่ฮีโร่กู้สถานการณ์โควิด และมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ไทเป ยี่สิบ คน การอัญเชิญธงชาติขนาดใหญ่กลางเวหาด้วยเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคและเฮลิคอปเตอร์ชีนุกขบวนพาเหรดรถแห่ตัวแทนจากคณะเจ้าหน้าที่ฮีโร่กู้สถานการณ์โควิด หนึ่งร้อย คน การแสดงโชว์เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และทีมนักบินผาดโผนเสือสายฟ้าจากกองทัพอากาศเป็นต้น ส่วนงานราตรีเฉลิมฉลองวันชาติ เป็นครั้งแรกที่เคลื่อนย้ายไปจัดขึ้นที่ท่าเรือจีหลง ตะวันตกหมายเลขสี่ ขณะที่การจุดพลุเฉลิมฉลองวันชาติเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นที่นครไถหนาน บนเกาะหวีกวางเขตผิงอัน ใช้พลุจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบสอง นัดจุดพลุยาวนานถึง สามสิบสาม นาทีประกอบดนตรี สำหรับหัวข้อธีมการจัดงานในปีนี้คือ สองพันยี่สิบ Proud of Taiwan ไต้หวันเป็นประชาธิปไตย ก้าวหน้าอย่างมั่นใจ นายโหยซีคุน ประธานสภานิติบัญญัติ ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานพิธีเฉลิมฉลองวันชาติกล่าวว่า ไต้หวันได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จากประชาคมโลกยังดีที่มีไต้หวัน ทำให้ความพยายามของจีนแผ่นดินใหญ่ในการทำลายภาพลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตยไม่สามารถเป็นไปดั่งใจปรารถนา ไต้หวันได้อุทิศตนสร้างคุณูปการแก่ระบอบประชาธิปไตยทั่วโลก ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าการป้องกันโรคระบาดก็เท่ากับการปกป้องประชาธิปไตย ดังนั้นธีมการจัดงานพิธีเฉลิมฉลองวันชาติในปีนี้คือ สองพันยี่สิบ Proud of Taiwan ไต้หวันเป็นประชาธิปไตย ก้าวหน้าอย่างมั่นใจ รายงานโดยกาญจยากฤษยาคม ทีมข่าว RTI